ดร.นิศรา การุณอุทัยศิริ หรือดร.ต่าย เป็นนักวิจัยไทยที่ได้รับการชื่นชมจากหลากหลายเวที ไม่เพียงแค่ในประเทศไทย แต่ไปไกลถึงในระดับนานาชาติด้วย ดร.ต่าย ได้รับคัดเลือกให้เป็นหนึ่งใน 43 นักวิทยาศาสตร์ดีเด่นรุ่นใหม่ จากนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกในงาน World Economic Forum ในปี 2008 และเป็นชาวเอเชียคนแรกที่ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งประธานร่วมขององค์กรระดับโลก The Global Young Academy หรือองค์กรเครือข่ายนักวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ของโลกด้วยค่ะ ดร.ต่ายเป็นประธานร่วมนะคะขององค์กรที่ชื่อว่า
ค่ะ
The Global Young
Academy ค่ะ
Academy Global Young Academy คืออะไรคะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วเป็นองค์กรที่รวบรวมนักวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่จากทั่วโลกต้องเป็นรุ่นใหม่ดีเด่นด้วยก็คือจะต้องเป็น outstanding scientist นะคะ ที่มี record ของการทำงานวิจัยที่โดดเด่น และก็จะต้องมีความที่ต้องการที่จะทำงานเพื่อสู่สังคมด้วย ก็จะรวบรวมเนี่ยมาจากทั่วโลกนะคะ องค์กรนี้ก็พยายามจะให้สร้างความตระหนักทางวิทยาศาสตร์ว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมีความสำคัญกับสังคมอย่างไร นอกจากนี้แล้วก็พยายามสร้างความตระหนักให้กับเด็กรุ่นน้องๆว่าวิทยาศาสตร์ทำงานทางสายวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถจะมีพื้นที่ยืนในชีวิตได้เป็นสายงานอาชีพที่ดี แล้วก็ ตราบใดที่เด็กเขาได้ข้อมูลอย่างถูกต้องไม่ได้ปิดลับเลยทันทีเนี่ยคิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะต้องมีคนเข้ามาทำงานในทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอีกเยอะค่ะเพราะจริงๆเป็นสายงานที่สนุกมากแล้วนอกจากนั้นแล้วเนื่องจากเป็น global จะสามารถจะเป็นจุดที่สร้างเครือข่ายนักวิทย์รุ่นเยาว์ในทั่วโลกและนี่เป็นสิ่งที่ตอนที่เราจะลงไปรับ เลือกตั้งอันนี้เนี่ยเราคิดในใจว่า
ค่ะ
ทั้งชีวิตเนี่ยถ้า มีคนไทยไปปักธงว่าได้ไปเป็น
ประธานร่วม
ประธานร่วมแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความตระหนักอ๋อเขายังมีนักวิทยาศาสตร์จากเมืองไทยที่สามารถจะทำงานที่ท้าทายอันนี้ได้ก็จะให้ความสำคัญกับนักวิทยาศาสตร์จากประเทศไทยในรุ่นต่อๆไปนี่ก็เป็นสิ่งที่แต่ก็อยากให้
ค่ะ
ไปสร้างพื้นที่ยืนในเวทีโลกให้กับนักวิทย์ของประเทศไทยนะคะ
ค่ะเป็นเทรนด์ของโลกไหมคะว่าประเทศต่างๆเนี่ยเด็กสนใจวิทยาศาสตร์น้อย
เป็นเทรนด์ของโลกมีปัญหาแม้กระทั่งอเมริกาก็มีปัญหา
ค่ะ
แต่เพิ่งไปแคนาดาก็มีปัญหาเราก็ยังถูกเชิญไปพูดบรรยายให้ สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กแต่ที่สำคัญคือประเทศอื่นที่พัฒนาแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาทราบว่านี่คือเทรนด์ของโลก เขาทราบว่านี่คือเทรนด์นี่คือปัญหาของเขาจะมีคนออกมาทำหาวิธีแก้ว่าทำอย่างไรให้คนกลับมาสนใจหรือคนเริ่มเข้ามาสนใจงานวิทยาศาสตร์มากขึ้นเพราะทุกคนในโลกนี้ไม่มีใครที่สงสัยเลยว่าวิทยาศาสตร์สำคัญอย่างไรทุกคนตระหนักจริงๆแล้วตระหนักนะคะว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะเป็นการ ขับเคลื่อน ประเทศของเขา
ประเทศอื่นเขามีวิธีการแก้ไขยังไงคะ
ประเทศอื่นเนี่ยหลายอย่างก็คือรัฐบาลสนับสนุนแน่นอนให้งบเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นพอให้งบเยอะขึ้นเอาแค่ว่าเงินเดือนนักวิทยาศาสตร์ของต่างประเทศเนี่ย ก็เยอะขึ้นเยอะเยอะเยอะเทียบกับสายงานอาชีพอื่นได้อย่างสบายมากมากมายนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือจะต้องมีพื้นที่ยืนให้เขาพอพูดถึงเป็นนักวิทยาศาสตร์ถ้าไปพูดถึงอย่างอยู่อเมริกาเนี่ยอเมริกาจะไม่มีปัญหานี้เท่ากับประเทศอื่นเพราะอเมริกาพอบอกว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ยโหคนยกย่องสรรเสริญมีที่พื้นที่ยืนทั้งในหน่วยราชการในมหาวิทยาลัยและในเอกชนต้องบอกว่าอเมริกาเป็นเจ้าอำนาจทางเศรษฐกิจเพราะอะไรเพราะเอกชน มีงานวิจัยในบริษัทเอกชนเขาลงทุนในการวิจัยลงทุนในการพัฒนาเทคโนโลยีเพราะเขาเชื่อว่าเทคโนโลยีขับเคลื่อนบริษัทเขาเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่ถ้าเราหันมาสนใจเทคโนโลยีแล้ววิทยาศาสตร์เนี่ย อุตสาหกรรมบ้านเราเนี่ยจะฟื้นตัวแต่เชื่อนะคะ
ดร.ต่ายคิดว่าประเทศไทยเนี่ยยังขาดนักวิทยาศาสตร์อีกเยอะไหมคะ
อีกเยอะมากนะคะไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางวิทยาศาสตร์หรือจะเป็นการสนับสนุนทางด้านวิทยาศาสตร์ต้องบอกอย่างของเราเนี่ยนะคะ spend on GDP ประมาณ 0.2% ในเรื่องวิจัยในขณะที่ทั่วโลก average ทั่วโลก1กว่าเปอร์เซ็นต์อเมริกาประมาณ2ยุโรป average ของยุโรปเนี่ยประมาณค่าเฉลี่ยของยุโรปเนี่ยอยู่ประมาณ 3% ของเรา 0.2 กว่าหน่อยๆเปอร์เซ็นต์เราถามว่า คงจะต้องพยายาม ให้สร้างความสำคัญในทางวิทยาศาสตร์หรือให้ทางรัฐบาลตระหนักมากขึ้นนะคะว่าวิทยาศาสตร์สำคัญแล้วให้งบมากขึ้นเพราะงานวิทยาศาสตร์เมืองไทยเนี่ยเรา ต้องบอกว่าถ้าเราอยากจะแข่งขันกับเมืองนอกซึ่งเขามีงบประมาณมากมาย มหาศาลเนี่ย นอกจากว่าเราพยายามประหยัดคนไทยเป็นคนประหยัดแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องมีการสนับสนุนไม่ว่าจะเป็น infrastructure ไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือให้ทันสมัยไม่ว่าจะเป็นสนับสนุนบุคลากรสร้างคนเราต้องพัฒนาคนเราต้องสร้างคนให้โอกาสบุคลากรประเทศไทยได้ไปยืนอยู่ในเวทีโลกมากขึ้นนะคะ
เป็นเทรนด์ด้วยไหมคะว่าเดี๋ยวนี้นักวิทยาศาสตร์จากเอเชียนะคะที่ไปเรียนหนังสือจะในยุโรปหรือว่าในอเมริกาแล้วก็ไปทำงานก็ตามเนี่ยจะกลับประเทศตัวเองมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะมาพัฒนาประเทศอย่างจีนนี่จะค่อนข้างชัดเจนเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะเพราะอย่างจีนเนี่ยต้องบอกว่ารัฐบาลเขาเนี่ยให้ความสำคัญกับวิทยาศาสตร์มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเขาจะเรียกว่าใครตีพิมพ์ได้เงินเลยทันทีเป็นเหมือนกับ incentive เป็นเหมือนกับแรงจูงใจให้พยายามตีพิมพ์วารสารเพื่อว่าทุกคนในโลกจะได้เห็นว่าจีนเป็นมหาอำนาจทางวิทยาศาสตร์อันนี้ค่ะเขาจะกลายเป็นมหาอำนาจทุกทางเพราะเขาเอาวิทยาศาสตร์นำหลายๆรัฐบาลเช่นสิงคโปร์ดึงตัวแม้กระทั่ง ต่างชาติไปอยู่ที่สิงคโปร์เยอะมาก เพราะเขาบอกว่าถ้าเอาผู้ที่มีเขาเรียกว่า ศักยภาพทางวิทยาศาสตร์มาทำงานกับประเทศเขาแล้วเนี่ยก็จะดึงให้อยากนักศึกษาก็อยากมาเรียนที่นี่ นักศึกษาเรียนที่นี่ก็มาทำงานบ้านเขา มันคือการสร้าง environment สร้างสิ่งแวดล้อมให้มีความรู้สึกว่า เป็น top of the world เป็นโหที่สุดยอดของโลกและคนก็จะมาทำงานกับเขา เมื่อวิทยาศาสตร์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจ เศรษฐกิจบ้านเขาก็ดีนะคะมันจะเป็นลูกโซ่เลย แต่สำคัญคือรัฐบาลต้องมีความจริงใจนะคะ ต้องมีนโยบายในการสนับสนุนวิทยาศาสตร์นะคะ
มีคำแนะนำยังไงสำหรับคนที่เขาอยากจะเป็นนักวิทยาศาสตร์หรือว่านักวิจัยคะ
ค่ะสำหรับ แต่คิดว่าการที่จะเป็นนักวิทยาศาสตร์นักวิจัยเนี่ย หนึ่งแน่นอนเป็นงานที่ท้าทาย แต่ต้องบอกว่าเป็นงานที่ท้าทายแบบมีความสุขและสนุก เพราะฉะนั้น บางครั้งเนี่ยเราจะคิดว่ามันมีจุดตัน เพราะเราแก้ปัญหาโจทย์อันนี้ยากมาก แต่ก็จะมี motto ของตัวเองอะไรเงี้ยว่าแบบ push the limit นะคะ คือพยายามก้าวข้ามขีดจำกัด บางทีเรามีข้ออ้างเยอะว่าเราทำไม่ได้หรอก แต่จริงๆแล้วถ้าเราตั้งใจมุ่งมั่นทำงานแบบกัดไม่ปล่อยนะคะทำไม่ได้เรามานั่งคิดซิว่าเพราะอะไร แต่เชื่อว่าถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจจริงๆแล้วเราเพิ่มศักยภาพในตัวเองตลอดเวลาเนี่ยเราสามารถจะก้าวข้ามขีดจำกัดได้เสมอ
การพูดคุยกับดร.นิศราและคุณไพจิตรน่าจะทำให้พวกเราทุกคนเข้าใจแวดวงวิทยาศาสตร์และการวิจัยมากยิ่งขึ้นนะคะ และหวังเป็นอย่างยิ่งแหละค่ะว่าทั้งสองท่านนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครก็ตามที่อยากจะเป็นนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะ อยากจะให้เมืองไทยนั้นมีนักวิทยาศาสตร์เก่งๆเพิ่มมากยิ่งขึ้น จะได้ช่วยกันพัฒนาประเทศชาติต่อไปค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้มองเรามองโลก สวัสดีค่ะ